อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้ อ่าช่วงนี้มันไม่ได้เข้าป่านะครับผมเพราะว่ามีฝนตกแล้วก็ ยุงเยอะนะครับผมก็เลยหันมา ช้อนปลากัดตาม อ่าแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็ อ่าทุ่งนาแถวบ้านเรานะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเซเว หาแหล่งปลากัดที่อยู่ตาม อ่าหนองตามบึงนะครับผมก่อนที่ เดี๋ยวผมจะพาน้องที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ของเชียงรายครับผมเกี่ยวกับปลากัดป่านะครับผม มาช้อน ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าผมต้องไปดูสถานที่ก่อนแล้วก็ไป เซเวดูก่อนว่ามีไหมเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเที่ยวนะครับผมโอเค ผมก็ ใช้นี่นะครับผมในอุปกรณ์ ช้อนปลากัดนะครับผม ถ้าภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าแซะนะครับผมแต่ถ้าภาคกลาง ไม่รู้เรียกอะไรนะผมอีสานผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่แต่ละภาคเขาก็จะมีอุปกรณ์ช้อนปลาของ แต่ละภาคนะครับผมโอเค ลุยกันเลยครับผม อ่ะ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงอ่าตรง สระแล้วนะครับผมที่ผมจะลองช้อนปลากัดดูนะครับผมก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่า อ่า สถานการณ์ หรือ อ่าบ่อจะเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสภาพบ่อ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม คิดว่าต้องมีแล้วครับผม ไม่กัดก็กิมนะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะลองช้อน อ่า ไปตามแนวนี้นะครับ ก็ ไล่ไปดู ถ้าไหวก็จะเอาวนให้ครบนะครับ โหตอนนี้มียุงด้วยนะครับ ก็ เป็นหนอง ของชาวบ้านแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะลอง ลุยดูเลยครับผมไปไปกันเลยครับผม อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ ก็เจอวอร์ดนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นวอร์ดปลากัดหรือ ปลากิมครับ น้ำนี่ลึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ลองดูก่อนนะครับ เจอครับผมท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็น กิมแน่นอน กิมแท้แน่นอนนะครับผม กิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบลอเลยนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวลองดูต่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมอ่า เจออีกแล้วนะครับ เนี่ย มันเป็นปลากิมทั้งสองตัวเลยนะครับเห็นไหม นะฮะ มันเป็นปลากิมทั้งสองตัวเลย ไม่รู้ว่า วันนี้จะโชคดีเจอปลากัดหรือเปล่า กิมก็เดี๋ยวปล่อยไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายตรงนู้นตรง ฝั่งขวาดูนะครับ ชึบอ่ะผม ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง เนี่ยตรงฝั่งอ่า ฝั่งนู้นก็ได้แต่กิมไปแล้วนะครับ มันมีแต่ปลากิมนะครับ ก็ถ้าโชคดีก็ อาจจะเจอปลากัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองวนให้ครบนะครับ เผื่อเจอปลากัดนี่เป็นปลากิมนะครับ อ้าวผีเสื้อนี่ ไม่ยอมปล่อยจากแขนผมนะครับ อ่าไปไป ลุยต่อว่าได้แต่ปลากิม <laughs> ก็เดี๋ยว ไปเลยครับตอนนี้ผมจะลุยยาวเลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม มันเจอแต่ ปลากิมนะครับกิมอีกแล้ว มันไม่เจอปลากัดเลย เดี๋ยวผมจะลอง อ่าลองไปฝั่งนี้ดู แต่วอร์ดมันเยอะมากเลยครับน่าจะเป็นวอร์ดปลากิมนะครับ อันนี้ก็ เจอวอร์ดนะครับ วอร์ดสองวอร์ดเหมือนเป็นวอร์ดใหญ่ๆนะครับ อ่าตรงไหนเอ่ยอ่านี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นวอร์ดปลากัดหรือเป็นวอร์ดอ่า ปลากิม แต่ผมคิดว่าปลากิมแน่นอน หนึ่งวอร์ด อ่า ตรงนี้อีกวอร์ดหนึ่งนะครับ สองวอร์ดตรงนู้นอีกสามวอร์ด โอ้ยบ่อนี้บอกเลยว่า วอร์ดเยอะครับผม วอร์ดใหญ่พอสมควรนะครับ โอ้มีหลายวอร์ดเนี่ย อันนี้ ไอ้กิมแน่นอนเดี๋ยวผมจะช้อนให้ดู นะครับ กิมแน่น ครับ <laughs> กิม อุ้ยอุ้ย นี่นะครับ กิมแท้แน่นอน ตัวเบลเลอร์นะครับ ปลากิมมันจะแตกต่างกับปลากัดตรงที่แบบ ในความรู้สึกผมว่าหัวมันจะ ยาวๆนะครับ เนี่ย เยอะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ตรงไปทางนู้นอีกนิดหนึ่ง กิมอีกแล้วนะครับผม โอ้ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ อ่าได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ปลากัดนะครับแต่มันเป็น อ่านี่ ปลากระดีนะครับผม ปลากระดี ที่เอาไว้เขาทำอ่า ปลาร้านะครับผม ที่เสียบนะครับ วันนี้ตกสรุปแล้วผมอ่า มาช้อนปลากัดหรือมาช้อนปลากิมกันแน่เนี่ย อ่ะกิมเหมือนเดิม นะครับ ทิ้งไปก่อน อันนี้ ลุยกับผมเลยนะครับ อืม เหมือนเดิมครับลูกปลากิม อันนี้ แซะตัวนี้ผม ไปถอยมาใหม่นะครับอันเก่าผมไปทำคลิปกับอ่า น้องยูทูบเบอร์น้องอั๋นนะครับผมอ่าผมแทง แทงเป็นมีดดาบเลย นะฮะ แซะเขาจริงๆเขาไม่ได้แทงแบบนี้นะครับแทงแบบนี้ก็หักนะครับผม หรือว่าแรงผมเยอะหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่า จะช้อนไปถึงอ่า ตรงต้นนี่นะครับ ไม่มีก็ เดี๋ยว นี่เจอวอร์ด เจอวอร์ดอีกวอร์ดนึงครับ อ้าว เรียบร้อยไม่มีครับผม ว้า เดี๋ยวนี้ปลากัดแถวแถวเชียงรายเนี่ย มัน ปลากัดป่าเนี่ย มันจะเริ่มหายากแล้วนะครับ มันยังไม่ค่อยมีละ ด้วย เหตุหลายอย่างครับ นกด้วย ยาด้วยอะไรด้วยเงี้ยนะฮะ มันก็ จะทำให้ปลามัน ตายไปนะครับผม โอเค วันนี้เราตรงนี้ไปต่อไม่ได้นะครับ ลองอีกสักดอกหนึ่ง ไม่ได้นะครับ ได้แต่แมงอะไรก็ไม่รู้นะครับ จะมีก็มีแต่วอร์ดกิมนะครับ มันมันเยอะจังไม่รู้ เดี๋ยว ถ้า อ่ะนี่ กิม กิมแน่นอน โอเค นะ อ่า ตอนนี้ ไม่ได้อะไรนะครับผม ก็ เนี่ยฮะใน ในทุ่งเนี่ย มีแต่ปลากิมนะครับปลากัดก็ ไม่เห็นจะมีนะครับแต่ไม่รู้ครั้งหน้า อาจจะลองมากับน้องอันอีกทีหนึ่งเผื่อจะได้นะครับผม อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ไม่ได้อะไร ก็เจอแต่ปลากิมนะครับปลากัดทางภาคเหนือมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ถ้าหาเจอก็แสดงว่าโอ้โห ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่ะวันนี้ก็ลากันเพียงแค่นี้ครับผม ใครที่ติดตามผมอยู่ก็ ฝากติดตามต่อไปเลยนะครับผมผมอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับผมแต่ ก็พยายามจะทำเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้า